มันนี่สับประกอบเกี่ยวก่อนเก่าบ่มีสูตรลำนิท่านสมมุติดอกมวลเมามาเลื่อย สมมุติน้ำไปตามเรื่องออกมาล้ำนอเปลี่ยนพอพอใหญ่ขาออกมาต่อฉากไว้ในคืนนี้ให้เจอจำแน่เด้อฝากไปเบิดทุกกรรมแฟนน้องพี่ผู้เคยฟังขอกำลังแรงใจให้เติมเต็มอย่าไม่มัง อย่างหูมาทั้งพี่คอยฟังเอาให้แจ้งแจมผู้พ้นเติมแต้งแต้มสิไขแย้มบอนนิทานผมหักเน่าอยู่บ้านขนานซื้อคือหน้าฮีเมียหักแมนเท่าบุญมาหักตายป่าแต่นานแล้ว จากว่ายามใดแล้วสิตายตามเมียคือว่าสังขารแก่ไว้จะลาหูตาลายบ่ขาวแจง คือยังน้อยหนุ่มขนอง เดนอนี่ พรใดอันดีเลิศจงบังเกิดแก่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสุผู้สุคนเด้อที่มาให้แรงเชียร์แรงใจกับทีมงานเสียงสะกิดใจและกับคุณท็อปธนาชัยโตผู้ขามีนี่มีชื่อว่าพอใหญ่หาเมียหักแมนเท่าบุญมาหักตายป่าแต่นานแล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวนี้มีบุตรตายแก้วสองคนได้หักห่อความหวังผู้เป็นพออยากอาศัยลูกเต่าถึงย้ำเถ่าแก่ชรา เป็นพอหมายเมียตายสันดีพี่น้องอีแม่เอ้ยมันเป็นแต่อัศจรรย์ใจครับจังใดมาเป็นกำผาบัดเถ่ามีลูกชายอยู่สองคนลูกชายใหญ่นั่นเป็นบักสีบูเมียมันนั่นชื่อว่าอีรัตสามีส่วนว่าลูกชายหลานั่นเป็นบักนาทีเมียมันนั่นเป็นอียาใจ ตั้งแต่กีบแต่ก่อนแม่ใหญ่เอ้ย